คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เงินน้อยใช้น้อยอย่างประหยัด เงินหนาถ้าอยากสนุกก็เข้ามา ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ ด้วยความหวังดีจากเซียนนอเกาะตะข่าย
สวัสดีครับ พบกับเซียนนอเกาะตะข่ายกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้วันจันทร์ที่ แปด เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เราจะมาวิเคราะห์ฟุตบอล พรีเมียร์ ลีกครับ คู่นี้น่าจะสนุกแน่นอนครับ ในเมื่ออยู่โซนท้ายตารางกันเลยทั้งสามทั้งสองทีมนี้นะ อ่าสามทีมครับ มี มีฟอเรสต์กับเซาท์แฮมป์ตันและเอเวอร์ตันนะครับ ตอนวันนี้ครับ เราจะมาดูฟอเรสต์อยู่อันดับที่ สิบแปด พบกับเซาท์แฮมป์ตันอยู่อันดับบ๊วยครับที่ ยี่สิบ เลยนะ เตะกันที่สนามเดอะซิตี้กราวด์ครับ ในเวลาตีสองของค่ำคืนวันนี้ครับ เป็นนัดชี้ชะตาเหมือนกันนะครับ อยู่โซนท้ายตารางด้วยนะครับ ใครจะหนีตายหรือใครจะตกชั้นครับ ดูที่เกมนี้แล้วนะ แน่ๆที่เซาท์แฮมป์ตันครับ มีแค่ ยี่สิบสี่ คะแนนครับ นอตติงแฮมฟอเรสต์มีอยู่ สามสิบ คะแนน แต้มยังทิ้งห่างกันอยู่ หก คะแนนนะครับ ถ้าวันนี้นอตติงแฮมฟอเรสต์ได้อีก สาม แต้มก็จะขึ้นไปอยู่ที่อันดับที่ประมาณที่ สิบห้า นะครับ อยู่อันดับที่ประมาณที่ สิบห้า ก็ยังพ้นรอดหนีรอดนะครับ แต่เซาท์แฮมป์ตันครับดูแล้วจะหนีไม่รอดครับ มีอยู่ ยี่สิบสี่ คะแนนนะครับ เตะเท่ากันนะ สามสิบสี่ นัดครับ ถ้าได้วันนี้ สาม แต้มก็ได้ถ้า ยี่สิบเจ็ด ก็ยังอยู่ที่บ๊วยอยู่เหมือนเดิมนะครับ เอาละครับ วันนี้เรามาดู สภาพทีมของฟอเรสต์ก่อนครับ ก่อนที่จะลงเตะวันนี้ครับ ฟอเรสต์ครับ ของกุนซือสตีฟคูเปอร์ เพิ่งจะบุกไปแพ้ให้กับเบรนท์ฟอร์ดมา หนึ่งประตูต่อสองครับ ในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา สำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงเตะวันนี้ไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือตัวแบนอะไรเข้ามานะครับ นอกจากคริสวูด แจ็คโคแบ็ก วิลลี่โบลี่ สกอตแมคเคนนา และเนโก้วิลเลียมครับ เหล่าบรรดาแข้งพวกนี้เจ็บยกแพ็คเลยนะครับส่วนทางด้านของจอนโจ้เชลวี่ครับ ที่ถูกสโมสรลงโทษแบนก็ไม่มีชื่อเช่นกันครับวันนี้ คาดว่าคูเปอร์เตรียมวางหมากในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง โดยมีไตโว อาโวนิยีออกสตาร์ทยืนเป้าล่าสกอร์และใช้มอร์แกนกิฟไว้ กับเบนแนนซอนจันจอห์นสันครับเบนแนนจอห์นสันผนึกกำลังกันนะครับ สร้างฝันเกมลุกอยู่ด้านหลังตามสูตรครับ วันนี้ครับ มาดูทางด้านทีมเยือนครับเซาท์แฮมป์ตันครับ กุนซือรักษาการครับคือลูเบนเซเยส เพิ่งจะบุกไปแพ้ให้กับนิวคาสเซิลมา หนึ่งประตูต่อสาม ในลีกช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ ความพร้อมของทีมวันนี้ครับ ไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมครับ เว้นเสียจากควนลาริออส โมฮัมเหม็ด ซาลิซู และโรแมงแปงโล สามแนวรับซึ่งเจ็บยาวครับ อยู่อยู่แล้วนะครับคาดว่าเซเยสเตรียมจัดทัพในระบบการเล่น สี่ สี่ สอง โดยมีเชอดัมกับการอส อันการาส ควงคู่ล่าตาข่ายในแดนหน้าครับ และใช้เจมส์วอตพราวกับโรเมโล โรเมโรลาเวียครับปักหลักคุมจังหวะจากแดนกลางตามระเบียบนะครับ วันนี้นะครับมาดูทัศนะและฟันธงกันเลยครับถึงตรงนี้ครับก็ต้องยอมรับว่าทีมเยือนอย่างเซาท์แฮมป์ตัน มีเปอร์เซ็นต์ตกชั้นที่สูงมากครับเพราะนอกจากฟอร์มการเล่นที่ยังห่วยแตกแล้วครับด้วยการแพ้ห้าเกมจากหกเกมท้ายในลีกนะครับแบบไม่ชนะใครเลยเสมอหนึ่งครับแนวรับยังกากครับไม่หยุดเสียไปทั้งสิ้นครับ สิบสี่ลูกนะครับ ไม่ไม่ไม่หยุดเลยครับแนวรับนี่เสียไปทั้งหมดเลยสิบสี่ลูกนะครับตลอดช่วงเวลาดังกล่าวครับเรียกว่าหนักสุดกว่าครับคือเพื่อนร่วมชะตากรรมหนีตายเสียอีกครับประกอบกับเจ้าถิ่นครับฟอเรสต์ก็ต้องการคะแนนเพื่อต่อลมหายใจ แต่ทว่าการได้บู๊ในบ้านของตัวเองน่าจะทำให้พวกเขามั่นใจยิ่งขึ้นครับแถมเกมในบ้านล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านเอาชนะไบรตันมานะครับสามประตูต่อหนึ่งแบบหักปากกาเซียนมาแล้วนะครับ วันนี้ครับ เซียนนอก็ตะข่ายต้องขอฟันธงไปที่ฟอเรสต์ ชนะเซาแธมป์ตันนะครับ อย่าลืมวันนี้นะครับอย่าลืมครับอย่าลืมดูฟุตบอลกันให้สนุกสนุกนะครับสนุกแน่ครับเพราะวันนี้เป็นโซนหนีตายกันทั้งคู่นะครับที่ยกกันมาวันนี้ครับวันนี้เซียนนอกก็ตะข่ายออกทีเด็ดกันไปแล้วอย่าลืมกดถูกใจกด subscribe ให้กันด้วยนะครับหรือใครจะทายสกอร์เข้ามาก็ใต้คลิปนี้เลยนะครับไม่ว่ากันวันนี้เซียนนอกก็ตะข่ายต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ